สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast ความลับของลุง นายกลุงตู่ประชุมครม.ลับเฉพาะนัดล่าสุด สั่งกำชับรัฐมนตรีทุกคนอย่าให้ความลับรั่วออกไปเป็นอันขาด แต่ไม่ทันข้ามวันความลับรั่วออกมาทั้งกระบี่ ความลับคือ มีรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาของสมเด็จฮุนเซน ส่งสัญญาณตอบรับข้อเสนอรัฐบาลไทยให้เปิดเจรจาปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ในอ่าวไทยที่มีแหล่งพลังงานมหาศาลทั้งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ มูลค่าไม่ต่ำกว่า 5 ล้านล้านบาท ฝังอยู่ใต้ท้องทะเล เป้าหมายเร่งด่วนคือรื้อฟื้นข้อตกลง MOU ที่รัฐบาลทักษิณและรัฐบาลฮุนเซนได้ลงนามไว้ เมื่อปี 2544 ให้กลับมีผลบังคับใช้อย่างเดิม สรุปย่อๆว่า MOU 2544 รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชา ตกลงจะร่วมพัฒนาแหล่งพลังงานพื้นที่ทับซ้อน 16,000 ตารางกิโลเมตร 3 ประเด็น 1. แหล่งพลังงานที่อยู่กึ่งกลางทั้งสองฝ่าย จะแบ่งรายได้ฝ่ายละ 50% 2. แหล่งพลังงานใกล้ฝั่งไทย ไทยจะได้ส่วนแบ่งรายได้ 80% กัมพูชาได้ส่วนแบ่ง 20% 3. แหล่งพลังงานใกล้ฝั่งกัมพูชา กัมพูชาได้ส่วนแบ่งรายได้ 80% และไทยได้ส่วนแบ่ง 20% สาเหตุสำคัญที่ต้องเริ่มเจรจากันใหม่เนื่องจากข้อตกลง MOU 2544 ที่อดีตนายกทักษิณเริ่มต้นไว้เมื่อ 22 ปีที่ผ่านมา ถูกรัฐบาลอภิสิทธิ์สั่งยกเลิกไปเมื่อปลายปี 2552 เพราะไม่พอใจที่นายกฮุนเซนแต่งตั้งอดีตนายกทักษิณเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจรัฐบาลกัมพูชา ทำให้ข้อตกลงร่วมพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนใต้อ่าวไทยต้องถูกทิ้งแช่เบ้ามาถึง 14 ปี ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์มีมติให้รื้อฟื้น MOU ปี 2544 กลับมาเริ่มต้นใหม่ โดยนายพิชัยนริธพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นผู้แทนรัฐบาลไทย การเจรจากำลังเข้าได้เข้าเข็มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็โดนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน็อก TKO แต่กว่านายกลุงตู่จะเริ่มเจรจาปัญหาพื้นที่ทับซ้อนอ่าวไทย ก็เลยเถิดมาถึงปีสุดท้ายของรัฐบาล เมื่อเกิดวิกฤตพลังงานโลกขาดแคลน สรุปว่าประเทศไทยเสียโอกาส เสียประโยชน์ในการพัฒนาขุมทรัพย์พลังงานพื้นที่ทับซ้อนอ่าวไทยมาแล้ว 14 ปี ถ้านายกลุงตู่เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ 8 ปีที่แล้ว รัฐบาลก็ไม่ต้องกู้เงินเป็นหนี้ท่วมหัวทะลุเพดาน รัฐบาลจะได้ส่วนแบ่งกำไรและค่าสัมปทานปิโตรเลียมอีกก้อนโต คนไทยจะมีแหล่งพลังงานใช้อย่างเพียงพอ กองทุนน้ำมันก็ไม่ติดลบบานทะโร่อย่างที่เห็นกัน น้ำมันก็ไม่ต้องขึ้นราคาจนเดือดร้อนทั่วบ้านทั่วเมือง ค่าไฟฟ้าก็ไม่แพงเตลิดเปิดเปิง ต้องขึ้นค่า FT ทุก 3 เดือนและอื่นๆ ราคาสินค้าไม่ต้องแห่ขึ้นราคา ประชาชนไม่ต้องเดือดร้อนงอมพระราม ถ้าไม่แช่เกียร์ว่างมา 8 ปี ป่านนี้สบายแห่ไปแล้วนะลุง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ